อะไรมึงเนี่ย
กูลืมบอกมึงไง
อะไร
กูจะมาขอบคุณมึง กูขอจุ๊บมึงทีเหรอวะ
เฮ้ย
มาเพื่อนรัก
เฮ้ยไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไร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 มึงไม่เป็นไร
ขอทีเถอะนะ ไม่เป็นไรขอบคุณไม่เป็นไร
บอกกูมาเดี๋ยวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทำเป็นลบตาเดินแล้วยิ้มคนเดียวละเหมือนกับคนบ้าวายอยู่โคตรรวยเห็นแล้วโคตรสวยมันเวอร์นะ ใหญ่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 ทำเป็นลบตาเดินแล้วยิ้มคนเดียวละเหมือนกับคนบ้าวายอยู่โคตรรวยเห็นแล้วโคตรสวยมันเวอร์นะแม่ เฮ้ยเธอ เธอคนนั้น เข้ามาหาเจ๊หน่อยสิ เฮ้ยเธอ มึงอ่ะ มาหาหน่อยเจ๊หิวเจ๊ชอบขอเบอร์ได้ป่ะ
มึงอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอวะ
มึงเป็นเหี้ยเลยนะ
มึงก็เป็นเหี้ยอะไร กูถามดีๆทำไมไม่ตอบวะ
กูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ พอใจมึงยัง
มึงไม่พอใจอะไรก็บอกกูดิ ถ้ามึงไม่บอกกูจะรู้ปะ
มึงไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้นอะ
ถ้ากูไม่ได้ทำอะไรผิดอะ มึงไม่คุยดีกับกูวะ ปล่อยให้เป็นแบบนี้ทำไมอะ มึงรู้ป่ะว่ากูอึดอัด
ที่มึงอึดอัดอะก็เพราะหน้ามึงใหญ่ไง
กูไม่เล่นนะเว้ย กูอึดอัดจริงๆ
มึงหลับยังวะ
ยังอะ มีอะไรป่าวะ
มึงกับไอ้น็อต มีเรื่องอะไรกันวะ
ก็ ไม่มีอะไรอะมึง ทะเลาะกันไร้สาระ
แล้วมันรู้แล้วใช่ไหมว่า มึงโกรธมันเรื่องอะไร
ไม่รู้อ่ะ แต่ของอย่างงี้ มันก็ต้องรู้ตัวเปล่าวะ ไม่ให้กูเดินไปบอกเหรอ
แปลว่า มึงยังไม่ได้บอกมันใช่ไหมว่ามึงโกรธมันเรื่องอะไร
อืม
กูว่า มึงสมควรคุยกันนะเว้ย ถ้ามันไม่รู้ว่ามันผิดอะไร มันจะแก้ปัญหาได้ยังไงจริงไหม
ไอ้ปั้น กูโคตรคิดถึงมึงเลยว่ะ ไอ้ปั้น
ปั้นจ๊ะ ถ้าเราไม่บอกเขา เขาก็ไม่รู้หรอก เปิดใจคุยกันเถอะนะ และทุกอย่างมันจะดีเอง เชื่อเจ๊
เดี๋ยวดิเจ๊
สวัสดีครับ มึง กูรู้ว่ามันยากนะเว้ย แต่กูขอพูดในฐานะที่กูเนี่ยเป็นเพื่อนกับไอ้น็อตมานานมาก ไอ้น็อตเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างมาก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 แบบโคตรเลยเว้ย แล้วคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ต้องปรับตัวเป็นธรรมดา ถ้ามึงไม่รีบพูดตอนนี้เนี่ย แล้ววันหนึ่งที่ไอ้น็อตมันไม่อยู่รอฟังมึงพูดแล้วอะ มึงเนี่ยจะเสียใจนะเว้ย ให้กูไปดูหนังโป๊ต่อแหละ เจอกัน
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเจ๊
จะให้กูคิดไงวะ ถ้าไม่ใช่ว่ามึงไม่อยากคุยกับกูแล้วอะ
อืม อืม มึงไม่ต้องพูดอะไรละ
อืม อืม
กูขอโทษมึงนะเว้ย ที่ผ่านมากูคิดว่า เรื่องที่กูไม่พอใจมึง แม่งยังเป็นเรื่องไร้สาระมากสำหรับมึง แล้วกูก็คิดได้ว่า มันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้ากูเก็บไว้คนเดียวไม่พูดกับมึงอะ กูว่า กูแม่งหึงมึงไอ้อาร์มว่ะ ก็ ตั้งแต่วันนั้นที่ไอ้อาร์มซื้อเครื่องมือช่างให้มึงใหม่อ่ะ แล้วหลังจากนั้นกูก็เห็นพวกมึงซบกันในลิฟต์ หลังจากนั้นกูก็ใจสั่นแปลกๆ กูแม่งโคตรไม่ชอบเลยที่มึงเสือกดีใจกับอุปกรณ์พวกนั้นอ่ะ แถมที่มึงพวกมึงซบกันในลิฟต์ พวกมึงยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก แล้วกูก็มาคิดได้ไง ว่ากูกับมึงไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆด้วยซ้ำอ่ะ พวกเราแค่เล่นละครตบตาคนในอพาร์ตเมนต์เฉยๆ เฮ้ย มึงทำอะไรกูอีกเนี่ย
กูไม่ได้อยากกอดมึง ที่กูกอดมึงไว้เนี่ย กลัวเลย